ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ
ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อ๋อ
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่
ดอท คอม
ดับเบิลยู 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 โมโคเซ่ ดอท คอม
โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่
ตอนนี้หัวใจยังว่างอยู่
ว่างมากค่ะ
ว่างมากนะ
ปิดปิดตายหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เปิดหรืออะไร
เรื่องหัวใจ
มันไม่มีใครอะพี่ คือมันโค้งสุดท้ายแล้วมันก็คงไม่มีใครแล้วนะคะก็คงต้องอยู่อย่างนี้ไปตลอด
อย่าพูดเหมือนปลงหรือยังไง
ก็ มันด้วยความที่เจนี่พี่ก็เห็นเจนี่ทำงานเยอะมากอะค่ะ เยอะจริงๆ คือเจอพี่ๆนักข่าว เจอพี่ๆช่างกล้อง ช่างไฟ พี่ๆในกองถ่ายเนี่ยเยอะยิ่งกว่าเจอคนปกติอะค่ะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ไปเจอคนอื่นเจนี่ว่ามันไม่มันไม่มีอะ
มีงงมีเหงาบ้างไหมครับว่าเพื่อนๆก็มีแฟนมีครอบครัวอะไรกัน
มีสามีมีลูกมีครอบครัวปลงแล้วค่ะ อะไรจะเกิดก็เกิด
ใช่ไหมนะ
เหมือนในเน็ตมันแซวว่าเหมือนแบบคนรักเก่าของเรากลับมาขอคืน
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยไม่
ไม่มีเลยค่ะ ไม่มีเลย
ไม่คุยกันเลย
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีนี่คือเราไม่ไม่มีเองหรือไม่เอาอย่ามายูเทิร์นกับฉัน
ไม่มีไม่มีใครไม่มีใครมาคุยด้วย
งงไหมคะว่ามีคนปล่อยข่าวแบบนี้มาได้ยังไง
ก็จะนี่ไม่มีข่าวไงช่วงนี้ก็ต้องเป็นปกติที่มีคนมาถามอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกับเราเดินหน้าแล้วไม่ถอยหลังประมาณนั้นนะ
ใช่ถอยหลังไม่เป็นเดินหน้าเป็นอย่างเดียว
แสดงว่า happy กับชีวิตโสดได้อย่างนั้นได้ไหมครับ
happy ค่ะ happy มาก
คนต่อไปนี่ต้อง
ต้องบอกไม่ต้องบอกจริงๆนะว่า happy จริงๆเพราะว่าหน้าที่การงานตอนนี้คือเจนี่ happy ที่สุดแล้วก็เรารู้สึกว่าเราได้ทำสิ่งที่ตัวเราเองรักจริงๆนะคะ
ครับมีแบบว่าหวั่นๆไหมเพราะทุกครั้งที่เลิกกันก็เพราะเราไม่มีเวลางานหรืออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเขาไม่เข้าใจเราก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าจริงๆแล้วเจนี่อยู่อยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่เด็กอะค่ะเพราะฉะนั้นเราโตมาอย่างนี้ตั้งแต่เกิดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาในชีวิตเจนี่ก็ต้องเข้าใจเจนี่ในจุดนี้ด้วยอะค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนว่าเจนี่เนี่ยเลือกงานค่ะ
เราจะอยู่คนโสดไปตลอดไปไหมหรือว่าแบบอยู่คนเดียวไปตลอดไป
ก็ถ้าไม่มีใครเข้าใจเนี่ยคงต้องเลือกงานไปก่อน
ประกาศก้าวเลยนะเลือกงานก่อนนะ
เรียกว่าสวยแบบชดๆไม่แคร์
ไม่สวยไม่สวยไม่เชิดขอทำงานอย่างนี้ไปตลอด
ตอนนี้มีพรีเป็นพรีเซนเตอร์ประมาณกี่ตัวแล้วคะตอนนี้
อย่าถามอย่าถาม
อย่าถามสิอย่าถามเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เรียกว่าชนะเลิศ
ช่วงนี้ดูผอมบางลงฟิตหุ่นเพื่อแบบว่าเขามีข่าวว่าจะถ่ายเซ็กซี่
ถ่ายไปแล้ว
อีกรอบ
อีกรอบหนึ่งไงอีกรอบ
ยังยังยังค่ะ
อ๋อมีคนจับตามองว่าอาจจะแบบเอ็นเอ็นเอียงมาทำแบบเซ็กซี่ตลอดแบบ
เปลี่ยนลุค
ที่ผ่านมาลุ่งอยู่นะ
ถ้าเปลี่ยนได้ก็ดีสิคะนี่นี่พยายามแล้วยังไม่เซ็กซี่เลยค่ะ
ที่ผ่านมาก็เซ็กซี่ขึ้นเยอะแล้วนะ
อาจจะด้วยวัยแล้วก็พอถึงจุดจุดหนึ่งเราก็เหมือนกับแบบมันก็ถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ได้ก็ได้แค่จุดนี้ คือคือคือที่สุด
เออแล้วแต่เจนี่อยากอยากจะเปลี่ยนลุคไหมว่าแบบว่าจากแบบว่า
ไม่อยากเจนนี่อยากเท่
อ่
อ๋อ
คือถ้าเกิดว่าเจนนี่จะเซ็กซี่เจนนี่ก็อยากจะเป็นไปในแนวแบบเท่ๆดูแข็งแรงดูเป็นแบบผู้หญิงที่ออกกำลัง
า อ่า
พอ
กายซึ่ง
อ่าสปอร์ต
ซึ่งเจนนี่เนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าบ้าการออกกำลังกายออกกำลังกายมากอะค่ะ
อืม
ครับแสดงว่าเราไม่แยไม่ได้แบบจะมาแบบเอียงเอียงแบบมาแบบมุ่งในหาเซ็กซี่
ยังไงเจนนี่ก็มุ่งไปทางออกกำลังกายสุดๆ
อืม
ครับ
ต้องการให้ตัวเองแข็งแรงจะเป็นไอรอนแมน
เออ
เพราะออกกำลังกายหรือเปล่าทำให้เราน้ำหนักลงขนาดเนี้ย
ไม่เกี่ยวนะคะเพราะว่าเจนนี่ออกกำลังกายยิ่งออกเนี่ยนี่ก็ทานแต่ก็อาจจะด้วยที่มันมัน
เออ
burn ไปหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเจอแดดเจออะไรอย่างเงี้ยก็
เออ
burn
อืมแต่แฟนคลับหลายๆคนก็ยังชอบเจนี่แบบว่าลุคแบบว่าแบ๊วๆน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย็
ก เราก็ต้องตาม ตามอายุตามวัยด้วยนิดนึงแต่ก็จริงๆก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยหันมารักการออกกำลังกายก็คืออยากจะเป็นตัวอย่างให้กับเยาวชนรุ่นใหม่ด้วยอะค่ะอยากจะให้เขาเห็นว่าเอ้ยที่เจนนี่ออกแล้วแล้วดูมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเราก็อยากจะให้เขาเปลี่ยนแปลงมีในทางที่ดีด้วย
อืมอืม อ่า
แสดงว่าต่อไปอาจจะไม่เห็นอะไรที่แบบเซ็กซี่กว่า image แล้วอันนั้นคือสุดๆแล้ว
ก็ยัง
เออยัง
ยังค่ะแต่ว่าถ้าถ้าเห็นการออกกำลังกายที่มันแบบมากกว่าปกติ hardcore มากกว่าปกติอันนั้นน่าจะเห็นค่ะ
อ่าแสดงว่าเล่มแสดงว่าเล่มต่อไปที่จะถ่ายนี่คือจะเน้นออกกับเกี่ยวกับ
เอ่อตอนนี้เล่น
ออกกำลัง
ใช่
สปอร์ต
กายสปอร์ต
ใช่ค่ะให้เป็นสปอร์ตให้เป็นกล้ามแต่ไม่ถึงเป็นมัดมัดเป็นผู้ชายนะคะ
อืม เออ เอออ๋อ
ครับ ตอนนี้เล่นอยู่กี่อย่างครับเนี่ยกีฬาสรุป
เออ
ก็ถ้าออกกำลังกายอย่างน้อยวันละสี่ชั่วโมงอะค่ะ
โอ
อืม้
เล่นอะไรพาราทิส
ใช่ก็มีพิลาทิสมีมวยมีวิ่งมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วช่วงนี้กำลังทำบ้านใหม่ก็จะทำที่ออกกำลังกายที่บ้านด้วย
อืม เออจนตอนนี้กลายเป็นแบบว่าตัวแม่ของการออกกำลังกายพวกที่เรา
อ๋อ
สาธุค่ะฟ้า
เออ <laughs> เออ
ครับ
แสดงว่าเรา
เขาให้ฉายาเราแล้วไง
ก็อยากอยากให้มันแบบดูไปในทางนั้นนะคะเพราะว่าเจนนี่บ้าบ้าออกกำลังกาย
อืม อืม อืม
มีแนะนำเพื่อน
ก็ยอมรับว่านะว่าบ้า
ต้องยอมรับว่าบ้าบ้าออกกำลังกายมาก
อืมอืม
มีแนะนำเพื่อนๆในวงการให้มาเล่นบ้างไหมคะ
จะเหลือเหรอคะแนะนำจน
ทุกคน
แนะนำจนตอนนี้ก็เจนนี่ว่าก็ค่อนข้างที่จะเล่นออกกำลังกายกันมากขึ้นนะเพราะเวลาใครเจอนี่ก็จะแบบเฮ้ยเจนนี่ทำอะไรยังไงบ้างแล้วมวยให้ไปที่ไหนหรือว่าพิลาทิสเนี่ยต้องเรียนอะไรยังไงดีกว่าโยคะไหมนู่นนั่นนี่คือกลายเป็นที่ปรึกษาไปอะค่ะแต่นี่ก็บอกว่าเล่นการออกกำลังกายเนี่ยคือออกอะไรยังไงก็ได้เอาที่เรามีความสุข
อืมอืม อืม
happy แล้วมันเหมาะกับร่างกายของเรา
อืม
ค่ะ
จะมีความเป็นไปได้ไหมถ้าเราจะไปแบบกลายเป็นเทรนเนอร์หรืออะไรเงี้ยมุ่งมาทางนี้หรืออะไรเงี้ยครับ
ยินดีนะคะ
อืม
ถ้าเกิดมีเวลา
จริงๆ
เออ
มีติดต่อมาไหมคะ
ก็อยากเป็นเหมือนกันหรือยัง
ยังยังยังค่ะ
ยังไม่มีติดต่อมาเนาะ
ยังค่ะ
เออโอเค
เอออ่ะถามถึงเรื่องงานที่
ได้ครับอ่ะ
ครับ
กำลังจะเล่นกับพี่โดมหน่อยเพราะว่าในอินเทอร์เน็ตก็มีคนหลายคนเชียร์ว่าให้เป็นคู่จิ้นกับพี่โดมละครยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยแต่ก็เชียร์
ยังไม่ได้ fitting เลย fitting วันอาทิตย์นี้ค่ะ
เอ อ
เออ
อืม
ดีใจนะคะถ้าเกิดว่าใครที่เอ่อติดตามผลงานของทั้งเจนนี่แล้วก็พี่โดมแล้วก็ยินดีมากๆแล้วก็รู้สึกดีใจถ้าเกิดว่าเป็นคู่จิ้นอีกคู่หนึ่งนะคะก็อยากจะจะให้คนดูดูแล้วมีความสุขอะค่ะ
เออ อ่า เออ อ่า
เออเตรียมเออ
กลัวกระแสจับคู่ไหมเพราะเราก็โสดเขาก็โสด
จับคู่ไหม
เออ
นะ
โสดต่างคนต่างโสด
อีกแล้ว
ก็ต้องดูต้องดูอนาคตค่ะ
อ่
เออ
แต่ก็
า
เรา
ไม่น่าจะไม่น่าจะมีอะไรอะค่ะ
พร้อมรับมืออะไรยังไงไหมครับกับเรื่องนี้
<laughs> ต้องดูต้องดูค่ะ
ต่างคนต่างโสดนะหล่อขั้นเทพนะ
เออ
โอ้โหพี่อะไรยังไงเนี่ย
เออ
เออ
<laughs> พี่หนูไม่ได้พูดอะไร
อ่า
<laughs> นี่หนูว่าคนเนี้ย
อ่า
เยี่ยม
อ่า
เออ
อ่ะก็ก็ต้องรอดูเนาะ
มา
ค่ะต้องรอดูค่ะ
ต่อไป อ่าแต่ว่าตอนนี้พร้อมแล้วกับละครเรื่อง
เออ อ่ะ
พร้อมค่ะค่ะ
ใหม่เลยอ่า โอเค
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว